สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาหาเห็ดครับพี่น้อง หาเห็ดที่หัวนาตัวเองนี่แหละค่ะ ที่มันเคยงอกครั้งก่อนเจ๊ตุ่มได้เห็ด เจอแล้วค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้สองดอก ฝั่งโน้นอีกดอกหนึ่ง เป็นเห็ดคอกไคนะคะ เห็ดคอกไคนะคะ เดี๋ยวเราเอาเห็ดก่อนนะคะ มันอยู่ในน้ำหยับเยี่ยวค่ะพี่น้อง ฮะ เออ เห็ดคอกไค เห็ดคอกไค ไหน <laughs> เที่ยวก่อนมาเจอสามดอก โรยไปสองดอกได้ดอกเดียว อยู่นี่สามดอก บ่ มันก็อยู่ในป่าหยับเยี่ยวนี่แหล้ว เออ ในโคก ในโคกกี่ออกละวะ เฮือนอย่างงี้ออกละแม่เนาะ เออ ปกตินี่บ่ค่อยออกมาง่ายเด้เนาะ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง โอ้ย ใบไม้มันบัง เดี๋ยวจะเข้าโคกไปหาเห็ดต่ออีกเนาะ ได้แล้วค่ะพี่น้อง เห็ดคอกไคค่ะ เนี่ย มันอยู่ในหนาป่าน้ำนะคะพี่น้อง เราจะเอามันออกมาไงเนี่ย ดีเจ๊ตุ่มเอาเสียมมาด้วย เสียมมาจะมาฟันต้นหญ้า นี่ค่ะ สวยไหมคะ เอาเจอกันไหม เห็ดคอกไค ต้องเอาตีนมันไว้คืน เนี่ย เราต้องเอาเด็ดตัวนี้ออกไว้คืน เอาไว้ให้เขางอกเหมือนเดิม สองดอกครับพี่น้อง สองดอกบานๆ ดอกใหญ่นะ เขาเรียกเห็ดคอกไค เห็ดคอกไคหน้าเขียวค่ะ เป็นเห็ดคอกไคหน้าเขียว ได้มาแล้ว ได้พอป่นแล้วพี่น้อง สามดอกก็ป่นได้แล้วเห็ดคอกไค เมื่อกี้เจ๊ตุ่มก็เดินมาดูแล้วนะ แต่ไม่เจอ บัดหันมาอีกทีแล้วมาเจอพี่น้อง เห็ดคอกไคค่ะ เห็ดคอกไคหน้าเขียว ดอกใหญ่เริ่มเทิ่มเลย สามดอกนี้ก็ป่นแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้จะป่น ป่นเห็ด ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกอง ทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ